เล็กยิ้มแน่เล็ก
เกิดขึ้นน่าจะเกิดขึ้นในช่วงของคืนวันที่10แต่ว่าไม่มีใครไปพบไปเห็นเข้า ในช่วงเช้าวันที่11เป็นวันพระ8ค่ำ ก็หลังจากมีการไหว้พระรับศีลแล้วก็ทำวัดเสร็จก็ต่างแยกย้ายกันหาที่พักแล้วก็ไปเข้าทำกิจส่วนตัวก็มีอุบาสิกาคนหนึ่ง ไปเจอเข้าซึ่งเห็นว่าเป็นรอยแปลกประหลาดที่มันเกิดขึ้น ก็อยากจะให้เข้าใจว่าจะเรียกว่าอะไรก็ตามจะว่าเป็นรอยพญานาคหรือจะเป็นรอยอะไรเราก็ คงจะกำหนดตายตัวลงไปไม่ได้เพราะใครๆก็คงไม่เคยจะเห็นในสิ่งเหล่านี้นะ แต่ว่าเราก็ไม่ควรปฏิเสธว่าไอ้สิ่งที่เราไม่เห็นนั้นมันไม่มี เราก็ไม่ควรปฏิเสธแล้วก็ควรที่จะไว้หูฟังหูไว้บ้างแล้วก็เป็นคนหนักแน่นมีเหตุผล